สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนนี้ก็เอาไว้ในพักกลุ่มก็ยังไม่เข้าเนาะ เอาเอาออกสู่สายตาประชาชีเท่านั้นนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ทุกคน อ้าวเศร้าคืนกองอันนี้นะหลุดหลายงวดแล้วนะคะ หลายงวดแต่ถ้าเริ่มนับสมุดเล่มใหม่นี่ก็สองงวดติดนะคะ ถ้าเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ เพราะว่าหน้าเก่าเราหมดแล้วนะคะ แต่ที่จริงมันหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ เผื่อมีตัวชนนะคะ สูตรแอดตามตูดหวยค่ะ ตามตูดหวยนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่ามันจะมาไหมนะคะ หรือมันจะหลุดยาวนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ เม็ดเดียวค่ะ สูตรเม็ดเดียวสูตรบนสูตรล่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ให้สามสองเนาะเน้นสามสองมันก็มาเออสองสองนะคะน่าเสียดายมากๆนะคะ ทุกคนมีทุกสูตรนะคะ ยกเว้นมีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวที่ออกนะคะ เข้าตำราพอดีเนาะไม่มีไม่ใกล้เลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยอย่าเพิ่งตามนะคะ สูตรเม็ดเดียวนี้เน้นระย้ำอย่าเพิ่งตามดูเป็นแนวทางนะคะ มันอดใจไม่ไหวก็ดูค่ะ เขามาเบิงให้มันดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะแอดก็อยากให้มันเข่าเนาะไอ้เม็ดเดียวนี่อยากให้เข้ามากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็ยากซะเหลือเกินนะคะ สูตรไปต่อไม่ได้นะคะ เปลี่ยนสูตรใหม่ยังแอดเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนหลายรอบแล้ว <laughs> เปลี่ยนแล้วนะคะ พอไปแอดไปเปลี่ยนสูตรใหม่มันก็กลับมากลับมาสูตรเก่าทีนี้นะคะ โอ้เสียใจมากๆนะคะ ทุกคนพอแอดเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ เปลี่ยนรายวันเลยนะคะ มันก็ดันมาออกสูตรเก่านะคะอ้าวก็เลยจะคงสูตรเก่านี้ไว้มันตามตูดหวยก็ช่างมันนะคะ มาดูกันนะคะสามนะคะออกแปดสองสองนะคะสี่แปดซึ่งเราให้สามสามแล้วก็สามสองนะคะยังไม่เข้านะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะเผื่อไปชนกับเลขเด่น เอฟ ซี นะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี สิได้ระวังเด้อาชนเลขเด่น เอฟ ซี นะคะก็ เอฟ ซี ก็ระวังนะคะ อาไม่แน่ก็อาจจะพากันปังนะคะและมีปังกับพังสองทางนะคะ แต่ก็ขอให้ปังนะคะ ชนกันรวยค่ะ ชนกันนะคะ มีไผสิส้นแอดแน่บ่น้อนะคะงวดนี้ส้นข่อยแน่ <laughs> ข่อยสิได้ชื่นใจจ้ะเอ้ยเป็นตะคืออยู่บ่น้ออ่ารอดูหลายๆสูตรนะคะ ตอนเย็นเราก็จะทำชุดสรุปให้นะคะทำชุดสรุปให้นะคะ ชุดสรุปเราก็หลากหลาย ตัวนะคะ รอดูรอดูท่านที่รอหลักลงหลักร้อยค่ะรอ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 เดี๋ยวจะลงให้รับชมรับฟังนะคะ ทุกคน จะลงให้รับชมนะคะ อันนี้เนาะอันนี้เป็นสมุดอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะแอดทำสถิติแล้วนะคะแอดก็จะทำสถิติหลักร้อยให้ด้วยนะคะเพราะ เอฟ ซี นะคะถามหลักร้อยมาเยอะนะคะ สถิติเนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็อยากดูสถิติหลักร้อยนะคะหลงเข้ามาแล้วบอกเลยนะคะ ออกยากนะคะ ช่องนี้นะคะ ออกจากช่องนี้ยากนะคะหลงอยู่ในเขาวงกตนี่แหละค่ะเมาเลขนะคะ <laughs> ออกบ่ได้ค่ะเลือกเอาเด้อค่ะเลือกเอาคัดเอาแอดก็เลือกเอาเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวนะคะก็เลือกเอานะคะ ก็ตายเช่นเดียวกันเครียดแรกเลยนะคะเราเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ตายสองงวดติดเลยนะคะ ถ้าเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ แต่ถ้ารวมเอาพวกเก่าๆด้วยนะคะ ก็ยาวเลยค่ะหลายงวดละค่ะ นับบ่ไหวค่ะ เริ่มนับหนึ่งใหม่นี่แหละค่ะ มันถึงน้อยนะคะ มันถึงดูน้อยนะคะ ทุกคนเริ่มนับหนึ่งใหม่มันถึงดูน้อยนะคะอ้าวแคปเลยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะคะ สูตรนะคะเม็ดเดียวนะคะ เสียวทั้งซอยนะคะ เออ วันนี้แหละจะพาปังนะคะ เอาจริงเหรอเด้อค่ะ เอาจริงแล้วนะคะสี่นะคะ ให้ไปที่สี่ค่ะ สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หกนะคะ ยังมีเบิ้ลนะคะ ยังมีเบิ้ลสี่มันยังจะมาอยู่บ่เนาะสี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หกนะคะ งบน้อยให้ไปที่ สี่ สอง และก็ สี่ สาม นะคะ สี่ สอง ห้า แล้วก็ เก้า สี่ สอง ห้า สูตรแอดแปดค่ะ ตามตูดนะคะ พอแอดไปเปลี่ยนสูตรใหม่มันก็ดันมาสูตรเก่านะคะแอดก็เลยนิ่งค่ะ ให้สูตรนี้นิ่งนะคะ ถึงจะตามตูดก็ไม่เปลี่ยนนะคะ บางทีสูตรมันตามตูดแอดก็กลัวเลขมันไม่มานะคะแอดก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ตอนทำย้อนหลังมันก็เข้าดีค่ะ ทุกคนเข้าดีพอลงสนามจริงแล้วมันก็ตายค่ะอ่าอันนี้แอดยังอยู่นิ่งอยู่ที่สูตรที่ใช้สามงวดก่อนนะคะ ที่หลุดนะคะ ยังนิ่งอยู่ค่ะไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะคะ ถ้าเปลี่ยนสูตรเดี๋ยวแอดจะอ่าต่อไปนี้นะคะ ถ้าเขียนว่าปรับสูตรก็จะเขียนให้นะคะ เอฟ ซี จะได้รู้จังหวะเนาะจะได้รู้จังหวะพอแอดปรับสูตรปุ๊บมันก็ไปออกสูตรเก่าเลสซิ่ง เอาดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ สูตรนี้ดูเป็นแนวทางเป็นตะคือบอจ้ะอย่าเพิ่งตามเด้อจ้ะแต่ว่าถ้าตัวเด่นชนกับ เอฟ ซี หรือว่าชนกับชนกับสูตรแอดนะคะ ในช่องหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูเนาะสี่นะคะสี่ยังจะมาติดต่อกันไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นยังไงมันจะหลอกเราไหมนะคะหวยสูตรนี้คือเขาคางเจ้ามือเถอะเนาะหลายงวดแล้วนะคะ หลายงวดแล้วที่หลุดนะคะนี่นะคะ แคปเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวค่ะทุกคนสูตรเม็ดเดียวให้ไปที่สี่นะคะ สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่นะคะ แล้วก็ สี่ ห้า สี่ หกนะคะ งบน้อยให้ไปที่ สี่ สอง สี่ ห้านะคะ สี่ สอง ห้านะคะ แล้วก็ เก้า สี่ สอง ห้าค่ะทุกคนอ่าลองดูค่ะทุกคนนะแคปเลยค่ะ เอาไปหมานเอาไปหิงเอาไปปังขอให้หมานหมานกันเด้อจ้ะลองดูนะคะ ทุกคนทุกสูตรทุกอันนี้มี เข้ามีหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุด เอานี่นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติของตัวนี่นะคะ เอฟ ซี จะได้รู้ว่าเข้าดีไหมนะคะ เข้าดีไหมไปสูตร แต่ว่าตอนนี้สูตรที่เดินนะคะ สูตรที่เดินดีนะคะ ตอนนี้เป็นสูตรไอ้นี่ค่ะ สูตรดั้งเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นสองตัวนะคะหวยสองตัวแล้วเข้าดีกว่าไปตัวเดียวแล้วตายเนาะ มันเป็นสองตัวนะคะที่เข้านะคะ ตอนนี้สองตัวนะคะ แอดให้หนึ่งมันก็ออกเจ็ดนะคะเจ็ดสี่สามเจ็ดเจ็ดนะคะ ให้สามนะคะสามศูนย์สามสองเน้นนะคะ มันออกแปดสองสองนะคะสี่แปดบันเทิงจริงๆนะคะ อันนี้จะมารางวัลข้างเคียงไหมนะคะ สูตรนี้เออเขาบอกเขาเฮ็ดใหม่เนี่ยนะเปลี่ยนเป็นรางวัลข้างเคียงเนี่ยค่ะ สูตรนี้เข้ารางวัลข้างเคียงทุกงวดจริงๆค่ะ ให้หนึ่งหาออกหนึ่งหกไปจังสันเนาะตัวเน้นนะคะอ่ะเอาแต่มันให้หนึ่งห้าแล้วแอดเอาหนึ่งหกหนึ่งเก้ามาจากไหน โอ้ยจากก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะเออสร้างมันเถอะค่ะอ่ะเรานี่นะคะ สถิติมันนะคะ โอ้งวดก่อนๆหน้านู้นนะคะ งวดก่อนหน้านู้นมันแมนอยู่บ่แอดเฮ็ดถืออยู่บ่เอาสร้างมันเถอะค่ะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติเนาะเราก็จะได้มีสถิติไว้ดูนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เขียนมาสองสามงวดนะคะ เดี๋ยวจะทำสถิติไอ้นี่ให้นะคะเอ่อหลักร้อยนะคะ ทุกคนเอาแคปเลยนะคะ แคปเลยอ่ะให้ดูอีกลงงวดนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสี่เนาะสูตรสี่เม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะขอแค่สี่มาท่านบอกว่าจบแล้วว่าสั่นโอ้ยขอให้มันมาค่ะขอให้มันมา แต่ว่า แต่ว่าสูตรดั้งเดิมนะคะ มันเดินนะคะ ไม่ชนสูตรดั้งเดิมเลยนะคะ หรือมันจะประกบคู่กันหรือเปล่านะคะ ไม่ชนนะคะ ทุกคนไม่ชนเลยสี่นะคะสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกนะคะ งบน้อยให้ไปที่สี่สองสี่ห้านะคะสามตัวนะคะ ให้ไปที่สี่สองห้าชุดสี่ตัวเก้าสี่สองห้านะคะอ่าลองดูเด้อจ้ะลองดูจ้ะถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านช่องของแอดก็หลากหลายแนวทางซะเหลือเกินนะคะสากกระเบียยันเลียลบนะคะ แต่เราจะไม่เพิ่มสูตรแล้วนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมนี่แหละค่ะ ใช้สูตรเดิมเพราะว่าสูตรที่มีก็เยอะแล้วนะคะ แต่ว่าอ่ามีสูตรบนนะคะ มีสูตรบนสูตรล่างให้ด้วยนะคะ ก็ลองดูค่ะ ตอนนี้ล่างก็เริ่มเดินแล้วนะคะ เดินดีอยู่อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ